สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมตามเคยที่หมายเดิมครับ วันนี้ครับ วันนี้เราจะทำอะไรกินกันเอ่ยเห็นไหมครับ ยังไงเห็นตัวเป็นๆเลยไหมครับเนี่ย หั่นจากเขียงเลยครับผม
เฮ้ย ไม่ไป
วันนี้ครับ วันนี้เราจะทำ ผัดพริกแกงปลาไหลครับผม เรามาดูเครื่องเทศกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีกระชายซอย พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกสดนะครับผม มีพริกสดเห็นไหมครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกแกงครับผม
ใบมะกรูด
แล้วก็จะขาดไม่ได้อีกคือ ใบมะกรูดครับผมเดี๋ยวผมต้องไปเก็บใบมะกรูดก่อน
ใบ
ต้องมีใบมะกรูดด้วยนะครับ
เพื่อ
แล้วที่ขาดอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับเห็นไหมครับปลาไหลครับเมื่อคืนผมไปหามาเมื่อคืนนี่เองครับ ตอน ที่ผมลงโพสต์ไปครับ ไปดูด้วยนะครับ หากบกลางนาครับผมเนี่ย ไปรับชมได้ครับผมเนี่ยผมได้ปลาไหลมาหนึ่งตัวครับผมตัวใหญ่มากเลยครับเกือบครึ่งโลเลยแหละ ตัวเดียวน่าเป็นจานนะครับ เนี่ย ตัวใหญ่นะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปเก็บใบมะกรูดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมตอนผัดกันได้แล้วครับ ผมว่าจะหน้าตาจะรับทานขนาดไหนครับ ผมขอเชิญรับชมได้แล้วครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับ ว่าใบมะกรูด มะเขือพวงมะเขือพวงที่เราแกะแล้วครับผม ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ วันนี้เราทำการผัดพริกแกงปลาไหลให้กินนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนและอร่อยขนาดไหนครับผม เอาพริกแกงไปคั่วให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปครับ ถ้ารู้ว่ามันแห้งหน่อยครับผม ใส่มะกรูดลงไปครับผม แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาลงไปประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะครับผม ใส่น้ำตาลลงไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะครับผม ลงไปครับผม ใส่ปลาไหลลงไปเลยครับ เราอย่าไปคนเยอะนะครับผม แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ครับ คนทีเดียวแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ครับผม ใส่กระชายลงไป ใส่กระชายลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน
กระชายพริกไทย
ตามด้วยพริกไทยอ่อน ที่เราซอยไว้ครับผม ใส่มะเขือพวงลงไปครับผม
ลายลายใส่พริกไทยลายลาย
ใส่ลายๆลงไปครับ ให้มีสีสันสวยงามนิดหน่อยครับผม พอมะเขือพวงเริ่มสุกเดี๋ยวเราจะตามด้วยพริกสดครับ สดลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับผม เมื่อกี้ผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างครับใบกะเพราครับอีกหนึ่งอย่างครับผมที่เราต้องใส่ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมบอกครับ ใส่ใบกะเพราลงไป แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม การปิดแก๊สเป็นสำเร็จเรียบร้อยครับผมดูครับน่ารับประทานไหมครับนะครับน่ารับประทานไหมครับผมปลาไหลผัดพริกแกงครับผม ใครชอบคลิปนี้ครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ